นี่ครับเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนคอยสตาร์ทตัวนี้ใหม่เลยนะครับนี่ครับดูสายไฟนะครับของเดิมที่ต่อมาเนี่ยมันต่อมาหลายทอดหลายอะไรเหลือเกินนะครับ ก็ อาจจะทำให้เกิดปัญหาได้เดี๋ยวผมเปลี่ยนคอยสตาร์ทใหม่เลยนะครับเพราะผมไม่แน่ใจว่าคอยสตาร์ทตัวเนี้ยเจ้าของเดิมเขาใช้มานานหรือยังนะครับ ผมจะใช้คอยสตาร์ทตามสูตรของผมเลยดีกว่านะครับ นี่ครับคอยสตาร์ทตัวนี้รู้สึก มองสีแล้วเหมือนมันเริ่มไหม้แล้วนะครับเริ่มดำแล้วมีปัญหาแล้วโอเคเดี๋ยวไม่ใช้แล้วดีกว่านะครับอันนี้ เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ออกแล้ว plunger ตัวนี้ก็ออกนะครับแล้วก็สายไฟพวกนี้ก็จะเก็บใหม่เลยเพราะว่าถ้าสภาพอย่างนี้แล้วขืนเอามาใช้แล้วมันก็จะมีปัญหาช็อตได้นะครับเพื่อนๆ ผมจะเปลี่ยนสายใหม่หมดเลยนะครับ จะไม่เก็บไว้แล้วถ้าเก็บไว้มันไฟมันเดินไม่สะดวกก็มีผลทำให้เครื่องสตาร์ทติดยากนะครับ แต่คอยแสงผมยังใช้ของเดิมอยู่นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะเจียบริเวณนี้ออกก่อนนะครับเพื่อที่จะสไลด์เพิ่มมาอีก5มิลเพื่อที่เราจะได้ปรับลดไฟให้อ่อนกว่าเดิมได้นะครับถ้าใส่คอย KR แล้วถ้าเราไม่ลดไฟมันจะแก่ไปนะครับเพื่อนๆก็โอเค โอเคผมก็จะขยายจากของเดิมที่เป็น15มิลนะครับก็สล็อตเพิ่มมาอีกเป็นประมาณผมกะจะเอา20นะครับนี่มันเลยมาเป็น22ก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆก็อยู่ประมาณ22มิลนะครับ21 22มิลนะครับแต่ผมตั้งใจจะเอา20ไม่เป็นไรนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะประกอบแล้วก็มาเช็คไฟกันดูอีกทีนะครับ โอเคผมเปลี่ยนคอยสตาร์ทเสร็จเรียบร้อยแล้วสายไฟนี่นะครับผมก็เอาเส้นใหม่แล้วนะครับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวค่อยย้ำหัวใหม่กันนะครับอันนี้ของเก่านะครับนี่มันมีรอยต่อแล้วก็กรอบหมดแล้วเราเปลี่ยนใหม่เลยดีกว่านะครับเพื่อที่ความปลอดภัยไฟจะได้เดินสะดวกขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปใส่ในรถกันเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะต่อแค่สายคอยสตาร์ทก่อนนะครับเพื่อนๆตัวอื่นก็ยังไม่ต้องต่อนะครับเราแค่เอาติดเครื่องดูก่อนนะครับเคสนี้ นะโอเคเดี๋ยวมาดูไฟที่คอยหัวเทียนกันนะครับมาดูฝั่งนี้กันนะครับ ช่วงแดดจะแรงนิดนึงนะครับเพราะว่า บ่ายแล้วตอนนี้ ก็ โอเคนะครับพอเห็นอยู่มันกลางวัน มันเห็นไม่ค่อยชัดแต่ก็พอเห็นนะครับ โอเคเดี๋ยวใส่แล้วติดเครื่องดูเลยดีกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวใส่หัวเทียนเสร็จแล้วก็มาลองสตาร์ทกันดูเลยนะครับ โอเคติดแล้วนะครับ ควันจะเยอะนิดนึงนะครับเครื่องติดแล้ว เดี๋ยวผมขอเดินตั้งรอบคาบูเพื่อให้เดินเบาไว้ก่อนนะครับ เสียงเครื่องก็ โอเคเลยนะครับคันนี้ ตีปอกใส่ลูกสูบ standard มานะครับ อันนี้เป็นท่อสูตรด้วย หลังจากที่เมื่อกี้นี้ทีแรกที่เราได้ทำการใส่ ระบบไฟของเดิมนั้นมันสตาร์ทหลายทีไม่ยอมติดเลยนะครับแต่พอแปลงมาใช้ คอยหัวเทียน KR ตามสูตรที่ผมใช้อยู่เป็นประจำก็ ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับสตาร์ทก็ใช้เวลาไม่นานก็สามารถ สตาร์ทครั้งแรกได้แล้วนะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวผมขอวอร์มเครื่องทิ้งไว้แป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็ มาดูรายละเอียดอย่างอื่นกันต่อนะครับ หลังจากที่เมื่อวานก็สตาร์ท ติดแล้วนะครับ DT 125 MX คันนี้นะครับก็สตาร์ทเครื่องติดแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ทั้งคืนก็ยังไม่ได้สตาร์ทนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาสตาร์ทเสร็จแล้วก็จะ ลองขี่กันดูเลยนะครับ <coughs> หลังจากที่เมื่อวานแก้ไขจนเครื่องมัน ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ มันโอเคเดี๋ยวสตาร์ทเลยนะครับ ก็โอเคนะครับสตาร์ทไม่ยากนะครับหลังจากที่แก้ไขเครื่องยนต์ใหม่แล้วทำระบบสตาร์ทใหม่แล้วก็ทำระบบไฟใหม่เรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวไป ลองขี่ดูกันเลยนะครับ โอเค โอเคก็ใช้ได้นะครับออกลองขี่มาสักพักหนึ่งก็ กำลังเครื่องก็โอเคนะครับผมยังขี่ไปเรื่อยๆอยู่นะครับยังไม่กล้าเร่งแรงนะครับก็เดี๋ยวลองดูกันไปเรื่อยๆก่อน ระบบคลัตช์การเข้าเกียร์อะไรก็ปกตินะครับไม่มีปัญหาอะไร รู้สึกว่าเหมือนคันเร่งมันจะบิดได้ไม่สุด คาบูนะครับทำให้อัตราเร่งมันไม่ค่อยดีนะครับแต่ก็ใช้ได้นะครับ การเข้าเกียร์เข้าอะไรเวลาเลี้ยวโค้งเวลาเจอทางแยกเปลี่ยนเกียร์ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ จะมีปัญหาก็น่าจะเป็นที่คันเร่งที่สายคันเร่งนะครับว่ารู้สึกว่าเหมือนมันจะเร่งได้นิดเดียวน่าจะมีปัญหาที่สายคันเร่งนะครับเดี๋ยวเรากลับไปที่ร้านกันแล้วก็ไป ถอดเช็คดูนะครับว่าทำไมเหมือนคันเร่งมันเร่งได้ไม่สุดปอกนะครับทำให้รอบเครื่องมันมาได้ไม่เต็มที่นะครับ ก็ โอเค เวลาจอดปลดเกียร์ว่างก็หาง่ายนะครับ เมื่อกี้นี้เดี๋ยวลองให้ดูนะครับ นี่ปุ๊บมาเข้าเกียร์แล้วนะครับ แล้วก็งัดขึ้นมานิดนึง หาเกียร์ว่างไม่ยากนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ